นี่เราได้ต้นกาแฟมาจากญาติธรรมเราที่เชียงรายนะครับ นี่โอ้รากตรึมเลยนะครับ นี่เขามอบต้นกาแฟให้เราหนึ่งต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาปลูกดูว่าที่ภาคกลางเนี่ย กาแฟมันจะได้กินลูกไหม ได้กินกาแฟอะไรนะ กาแฟ ขี้ชะมด ไม่มีชะมดอีกแถวนี้ แถวนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ว้าอ่ะตอนนี้ก็ใส่ดินลงไปนะครับ ดินเราดินเรา ดินเรานี่ก็ ดินหมักสูตรของเราเองนะครับ อันนี้หมักกว่า โอ้ สามสี่เดือนแล้วมั้งครับ อันนี้ หมักเก็บใส่ถุงไว้เนาะความชื้นมันก็เลยหายไป เยอะร่วนแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ รดน้ำมัน เข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวก็จะจะได้ จะได้ต้นกาแฟ แต่ว่า เหมือนเขาชำมานานแล้วเราก็ไม่ได้เอาลงตั้งแต่เขามานะครับ เออก็มีเป็นเหมือน ใบจุดเป็นโรคใบจุดแต่เดี๋ยวลองปลูกดูแล้วเดี๋ยวเอาไปตากแดดแล้วใบจุดนี้น่าจะหายเนาะ ก็สังเกตใหม่ว่าว่าตัว ตัวใบที่ออกมาใหม่เนี่ยถ้าไม่เป็นโรคใบจุดแล้วเนี่ยก็แสดงว่าเขาหายแล้วนะครับ ตัวตัวที่มันเป็นจุดแล้วเนี่ยยังไงก็แก้ไม่หายนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจ อ่ะแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูกันว่า ตัวกาแฟนี้จะเป็นอย่างไร เขาไม่ได้ให้กาแฟมาอย่างเดียวนะครับ เขาให้โรสแมรี่มาอีกด้วย เดี๋ยวเราจะปลูกกันอีกต้นหนึ่งต่อเนื่องกันไปยาวๆเลยนะครับ นี่เรามีวิธีการปลูก นี่เขาให้โรสแมรี่มานะครับ นี่ โรสแมรี่นี่เขาผมเห็นเขาทำในคลิปของเขานะครับ เขาก็ตัดแล้วก็เสียบปักชำกันได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่แล้วเขาก็ให้เรามาอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาปลูกลงในกระถางกันเลยนะครับโรสแมรี่เดี๋ยวผมขอไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนนะว่าไอ้โรสแมรี่นี่มัน มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ ได้ยินชื่อมานานแล้ว แต่ก็ไม่เคยจะลองเอาไปใช้เอาไปรับประทานสักที จริงๆมันคงจะมีอยู่ในอาหาร อาหารทางฝั่งยุโรปนะครับถึงได้ชื่อว่าโรสแมรี่ ถ้าเกิดอยู่ภาคอยู่แถวอีสานหรืออยู่แถวภาคกลางก็น่าจะชื่อต้นบักอะไรสักอย่างหนึ่งนะอีสานนะ แต่ถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็นต้น ผักนู่นผักนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่รู้มันคืออะไร อันนี้ใครรู้ เอฟ ซี ช่วยบอกด้วยนะครับ ว่าเออมันมีประโยชน์อะไรบ้างพอดี เราก็ยังไม่ได้ศึกษาแต่ว่า อ่า เพื่อนญาติธรรมเราส่งให้มานะครับ เราก็เอาลองมาปลูกที่ภาคกลางดูเนาะ ว่ามันเป็นยังไงโรสแมรี่ของเรา ทีนี้เราไม่ได้ dehydrate เขาอะครับ เอ่อไม่ได้ hardening ด้วยไม่รู้ว่า ดินจะเละรากจะเยอะงอกหรือยังนะครับอ่ะโอเค เราก็ไม่กล้าดูรากดูอะไรแล้วนะครับ ก็ปลูกกันเลยละครับ ก็หมายถึงว่าให้เขาชำไปในนี้เลย อ่า แล้วก็เอาดินกลบ ดินกลบลงไปเลย ก็ถือว่าเป็นการปลูกไปเลยนะครับ นี่เราปลูกกระถางใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ ดูซิว่าเวลาเขาแตกมาแล้วเนี่ยเขาก็ปักชำกันดื้อๆเลยนะครับ ก็สามารถที่จะปักชำกันได้ต่อเนื่อง แต่เอาไปทำอะไรกินยังไม่รู้นะ เดี๋ยวแอดมินขอไปหาข้อมูลดูก่อน ได้ยินแต่ชื่อมานานแล้ว หรือเป็นแค่ดอกไม้ธรรมดา ก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับโรสแมรี่ เดี๋ยวให้เขาโตก่อนเนาะ อ่า ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ง่ายๆ ปลูกกันง่าย ๆ เราก็ปลูกกันไป ใครให้อะไรมาเราก็ปลูกหมดแล้วนะครับ อ่า แล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่ม เดี๋ยวคอยดูเขานะครับ ว่าเขาจะแตกยอดยังไง ยาวยืดยังไง โอเค เกษตรต้องง่าย by ต้น